สวัสดีค่ะ เช้านี้ สวนผักน้อยๆ กะเพรานะคะกะเพรา อันนี้ก็ผักแพรวเลย ผักแพรวมีพริก กระชายเนาะนี่ก็ ผักแพรวเด็ดยอดไป โหระพา ก็มี เช้าอันนี้หนูเอาเม็ดทุเรียนมาปลูกค่ะ ว่าจะลองดูซิว่าเขาขึ้นไหมนี่เม็ดทุเรียน อันนี้เม็ดทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่แอบมีกระถินนิดนึงเอาไว้เด็ดยอดมะขามอ่อน ค่ะ พริกนะคะพริก ออกแล้วอันนี้กัน สะระแหน่เลยล่ะ สะระแหน่ อยากจะพามาดูอันนี้หนูเอาเม็ดมะระขี้นกอะ ซื้อมาแล้วลูกเขาแก่ๆหน่อย ก็เลยเอามาปลูกตรงนู้นขึ้นมาต้นหนึ่งนี่ ใบมันหายไม่ใช่ได้แล้วเด็ดกินแล้ว <laughs> มา นี่ ใบมะระนะ นี่มันออกลูก แล้วเนี่ยออกลูกแล้วค่ะ ยอดมันก็จะเดินขึ้นมาต้นมัน ไปปีนต้นมันไป ฮะ นั่น ลูกอยู่ข้างบนนู้นก็มี นู่น ต้นเดียวนะ แต่ว่าหนูเด็ดกินไปเยอะแล้วนี่ก็เด็ดร้อยเด็ด เอาเม็ดแก่ๆของ มะระค่ะ มาปลูก เนี่ย ลูกเขียวๆอยู่ข้างบนนู้น มะระขี้นก เขาว่าขมๆต้านมะเร็งจริงหรือเปล่าไม่รู้ มีต้นมะละกอ ยอดเขานะคะ ใบเขากินได้เนาะ ใบเนี่ย พามาดูลูกเขา ตะโมะตะเมะอ่อนๆอย่างนี้หนูลองเด็ดกินอร่อยอร่อย เม็ดมันแก่ๆหนูก็มาฝังดินไว้ก็ขึ้น เนี่ย แต่มันสูงกว่านั้นหนูเด็ดไม่ถึงแล้วนะ นี่ต้นอะไร อันนี้ต้น มะเขือพวง ลูกมัน พอได้แกงนะคะปลูกต้นเดียวก็เม็ดแก่ๆมันมา เอาเม็ดแก่ๆเขามาปลูกไว้แล้วก็เอาออกมาข้างนอกหน้าบ้าน นี่โอ้ยนี่ เต็มเลย ได้กินนะคะหนูซื้อมาจากตลาดก็เม็ดจะแก่ๆเนาะแบบเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็เอามาปลูก มาฝังดินไว้ ก็ได้กินนะ พอได้เด็ดแกงป่า เนี่ย อันนี้ต้นข่า แต่ว่ามักหลายมะระ มะระ ตรงนี้หนูก็ปลูกอีก ไม่รู้จะขึ้นไหม นู่นละ มันขึ้นไปนู่นแล้วอะ เห็นลูกไหมคะ <laughs> วันนี้บ่มีหยังมาพามาเบิ่งมะระเลย มะระขี้นก ใครชอบกินมะระบ้างน้อ จ้ะ บ่มีหยัง มื้อนี้พามาเบิ่งบักมะระ <laughs> แต่เช้ามืดเลย ไปแล้วครับ พี่ๆ เพื่อนๆ พามาเบิ่งบักมะระซื่อๆ ปลูกจากเม็ดที่ซื้อมานะ มันได้กินก็ดีแล้วล่ะ หาปลูกอีก หาเม็ดแก่ๆ ปลูกอีก นี่ ไปละจ้า บ๊ายบาย